ไอเมียก็ขาอ้วนเดินไม่ได้
นี่ก็จากบ้านก็ชาวบ้านช่วยกันบ้าน
ก็เดินไม่ได้หัวทีแรกก็เดินได้แล้วก็ไม่มีอุบัติเหตุแล้วก็ ช่วงล่าง
ไปไปไว้
โซลาร์เซลล์ครับพอดีก็มีชมรมของ นกเสรีครับ
อ่า
เขามาซื้อมอบให้
ด้วย
น่ะมาเดี๋ย
อ่านี่ ทางไง
บอกเขาอย่างเงี้ย นี่แต่แต่แต่ตัวนี้สวยมากเลยนะถือไว้นะ
อืม
นี่ตัวนี้นี่ตัวนี้นี่ กระโปรงเยอะเนี่ย
ถือโบราณถือโบราณนะถือ อ่ะ ชุมชน แปดบ้านเหนือ นำโดยอาจารย์เสถียรแผ่ ตระกูลวัฒนา นี่ผมต้องไปดูของก่อนว่า มันก็มีคนมันเป็นสามล้ออะไรเงี้ยมาให้
อย่างน้อย ก็ยัง เบาอุ้มเบาอะไรได้
เพราะผมจะมวลชนนะอ้าว
อาจจะเพิ่งเพิ่งอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปช่วยกันไม่มาก จนรวยแต่ช่วยได้ เนาะ อันนี้เอามามอบกันด้วยใจจริงๆนะไม่ใช่ว่า จะทำเพื่อเอาหน้าหรือเอาอะไรกัน
ครับ
ลองครับคนโต
คนร้องร้องคนโต
คนโตทำงานกรุงเทพ
อ๋อมีห้าคน
ร้องพี่โอมเออ
ครับผม
ห้าคน
อ๋อ
เออเอ๊ะ
อ่านี่นี่นี่เอามาฝากนี่นี่
มองกล้องลูกมองกล้อง
no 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 no
มองกล้องลูก
นี่ อ้าว
มองกล้องลูก
อะไรหน่อยไหมหน่อย
เดี๋ยวนี้ไม่ให้ป้าอาบน้ำแล้วจะนะโต้ง
อ่ะ
ให้ป้าให้ป้ามันอาบเม็ดมือ
เอาขู่ขึ้นไปสิ
อย่างนั้นลูกอย่างนั้นลูก
เออ เอ
เออ
อเอาสุดยอด
อืม
สุดยอดเอา
ถ่ายรูปลูกถ่ายรูป